นี่คุณเป็นใคร ยุดี
ผู้หญิงอย่างฉัน จะสร้างขึ้นมาบ้างไม่ได้ล่ะ
ที่แท้ คุณก็ใช้ผมเป็นเครื่องมือ เพื่อที่จะกำจัดนายปราบแล้วก็เอาตัวเองเข้าแทนที่
นี่แอน จริงๆแล้วเนี่ย เราสองคน ควรจะร่วมมือด้วยกันมากกว่า คุณก็ออกจากทีมบราโวไปตั้งนานแล้วจะใช้ชีวิตตามยถากรรมไปเพื่ออะไร คุณมีไกลปืนทองคำ แล้วก็รหัสเจาะเข้าเครือข่ายของพวกมัน ส่วนฉัน รู้ว่าในปราบซ่อนอะไรไว้ที่ไหน ถ้าเราสองคนร่วมมือกัน เราคงยึดอาณาจักรนั้นได้ไม่ยาก จริงไหม
แล้วผมจะได้อะไรจากงานนี้
อืม ฉันจะให้เงินคุณ หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท <laughs> มันไม่น้อยไปหน่อยเหรอ เมื่อเทียบกับเงินที่นายปราบมีเป็นหมื่นล้าน
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ฉันให้เลย สองล้าน แต่ถ้าหากว่าคุณ เอาไกปืนทองคำ กับรหัสมาให้ฉัน ฉันจะเพิ่มให้ อีกสิบเท่า แค่นั้นยังไม่พอหรอก ยังจะให้ ส่วนแบ่ง จากอาณาจักรทั้งหมดที่เราจะยึดมาได้
หลบก่อนครับ
ใหญ่มาจากไหน มันก็ต้องตาย